หนักมากเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่ ว่าจะมาดักกุ้งมึง พุ่นเอามุ้งทิมไว้พุ่นครับ แลนมาทันฟ้าห้องไหม โอ้ยเบิ่งพี่น้องฝนมาเมื่อกี้ไหม ชิมันจะบ่ไหลถ่วมมุงพ่อเลี้ยงเบิดบ่ครับเนี่ย เอาเดี๋ยวพ่อเลี้ยงจะไปใส่ทางหุ่นครับนี่ น้ำน่าจะขึ้นน่าจะใส่ไว้เขินๆครับไม่รู้ว่าที่เขาว่ามาลุ้นกันได้อครับเด้อฝนตกนี่กุ้งสีเขาว่ามาลุ้นกันครับ พ่อเลี้ยงว่าสิใส่นี่ใส่รอป้านี่ไปนี่ครับ ไม่รู้ว่าน้ำที่ขึ้นถ่วมบ่เด้อมื้อเสาร์มาลุ้นครับเดี๋ยวให้เชฟแบงมายามเนาะครับเนาะพ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงไปเฮ็ดงานครับ ไปครับปุ่นมุงเขากองไว้พุ่นครับ โอ้ <laughs> เป็นไง โอ้ แลนขึ้นรถกับท่านซึ่งฟ้าทั้งฝน แห้งพี่น้องเอ้ยบางคนนะมุงพอเลี้ยง ไป ไปกันครับ ครับพอเลี้ยงไส้เรียบร้อยแล้วครับนี่ไส้ติดกันเลยนี่หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่นี่มืดแล้วครับไปมาลุ้นกันหมื่นเสาร์ด้วยครับเด้อ ฝนก็ตกอู้ พอเลี้ยงไส้จุ่มกันนี่เห็นไหมพี่น้อง หลังหนึ่งเปียกไว้แล้ว ปุ่นอีกใส่สิบสี่หลังครับเลี้ยงกันไปเลยครับมีหมองใส่ ใส่ไปเมื่อกี้ครับมีแล้วครับเห็นบ่เห็นกุ้งบ่พี่น้อง เดี๋ยวต้องเด้งเด้งอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับผม วันนี้ก็พามาเก็บกุ้งกันอยู่ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผม มากับลุงนินจาครับวันนี้ เมื่อคืนพ่อมาใส่ไว้ผม เห็นบอกว่าใส่รีบครับ ฝนไล่ตูด <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าวันนี้ กุ้งจะเข้าหรือไม่เข้าครับผม ไปกันเลยครับ ครับบรรยากาศ ครับผมใส่ไว้แถวนู้นครับ ตรงที่ลุงเดินไปครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ลุงของพ่อเลี้ยงครับหลังแรกครับนี่ ดักไฟปลาเหรอ ไง ปลาเหรอ
ป่า
โอ้พี่น้องหลังแรกประมาณเลยครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องหลังแรกปลาเขาครับนี่ ไปครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม ชี้โดชี้เดงงั้นน่ะ
ขาหักก็ไม่ซ่อมเนาะ
ยังไง
ปลาให้ก็
ปลาอีกแล้วโอ้ นี่ครับพี่น้องหลังนี้ปลาเข้าคือกันครับ ประมาณประมาณเลย กุ้งก็มีด้วยนี่ว้า ไปครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผมครับพี่น้อง ดักในปลาครับนี่
แบบนี้ช่วงปกติช่วงฝนตก เราต้องดักปลา
เป็นไง ไม่ค่อยเข่าปันไดพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม ครับรุ่นกันอีกหลังนึงครับนี่
อุ้ย อะไรมันดิ้นๆ
น้ำไง
จริงเหรอ
ครับ
ตกใจ
ไม่ใช่งูหรอกบ่เข้าอีกแล้วพี่น้องหลังนี้หลังนี้ก็บ่เข้าคือกันครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็นไงลุงโอ้ยเข้าอยู่
เงียบ
เข้าไหม
เข้าอยู่แต่ไม่ไม่เยอะ
เข้าอยู่ครับ ให้ลุงเทให้เบิ่งดีกว่าครับแนมไม่เห็นครับ ครับพี่น้องอีกหลังนึงครับนี่ มาเขาเลยครับ
ก็ไม่แหวก
ว่าเขา มามามาเทดีกว่าแนมไม่เห็น เนาะ อีกหลังนึงครับนี่ เป็นไง
มุ้งสภาพก็อยู่
ครับพี่น้องนู่นกันอีกหลังนึงครับนี่ โอ้ปลา กุ้งกับว่าเขาเลยครับ
ครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้กุ้งจ่อมนะครับเนื้อสืบพ่อเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงนี่ส่งให้ครับสั่งมาเลยครับ ไอ ดี ไลน์ P ปตทนะครับเด้อ P จุด เค สองหก หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า แปด แปด เก้า ครับพ่อเลี้ยงส่งทั่วประเทศไทยครับ สั่งได้นะครับหนึ่งครึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ค่าส่งห้าสิบบาทแล้วก็ถ้าสั่งหนึ่งกิโลสอง หนึ่งกิโลก็ส่งฟรีครับไม่เก็บค่าส่งครับสามร้อยบาทโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอตักอันนี้ใส่กระปุกกันด้วยครับเด้อ